สวัสดีค่ะ วันนี้ฟังก็จะมาสอนวิธีการถัก X วนโซ่ให้ดูแน่นนะคะ ค่ะสำหรับเริ่มต้นนะคะ ฟังก็จะ เริ่มต้นถักโซ่ก่อนนะคะ ฟังก็จะถักโซ่ไปสัก10โซ่นะคะ ค่ะ เราก็จะได้โซ่10โซ่นะคะ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าของโซ่นะคะ แล้วก็ให้เราพลิกกลับดูด้านหลังนะคะ ของโซ่ก็จะมี แต่ละหลักนะคะ ที่เป็น ตรงช่องนี้นะคะ เราก็จะมา ถัก X นะคะ โดยการ พลิกกลับมาด้านหลังนิดนึงนะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีช่องให้เราแทงเข็มลงไปได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ซึ่งวิธีการถักแบบนี้นะคะ ไม่ว่า เราจะถักโซ่หลวม หรือ ถักไม่สม่ำเสมอยังไง ถ้าเกิดเราถักวิธีนี้จะทำให้การถัก X ดู ออกมาดูแน่นแล้วก็ดูเรียบ เนียน ได้นะคะ ถ้า ใครที่ถัก โซ่ถัก X บนโซ่ปกติแล้วดูเรียบเนียนก็สามารถถักได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ ส่วนใครที่ เป็นมือใหม่หรือว่าเพิ่งหัดถักก็ถ้าอยากให้สัญลักษณ์ X ดูเรียบเนียนก็ลองวิธีนี้แบบฟาง ได้เลยนะคะ ต่อไปถ้าเกิดเราจะขึ้นสัญลักษณ์ X ธรรมดานะคะ ให้เราถักโซ่1ครั้งก่อนนะคะ เพื่อที่จะเริ่มแถวถัดไปแล้วก็พลิกกลับนะคะ แล้วก็ถัก X คอทอ ปกติได้เลยนะคะ วิธีการถัก X ฟางได้ลงคลิปไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีการถัก X บนรอบโซ่นะคะ เพื่อให้ดูเรียบเนียนแล้วก็ดูแน่นนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ถ้า ใคร ที่ว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ